ในตอนนี้นะคะก็จะพามา hands on มาลองถือเล่นกันให้ดูจริงๆเลยนะคะว่าเจ้า iPhone 6 เนี่ยน่าซื้อหรือว่าไม่น่าซื้อกันแน่ค่ะ เจ้า iPhone 6 เนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงจะอยากได้ iPhone เคยมี iPhone 5 หรือ 5S นะคะที่ หน้าจออยู่ที่ประมาณ 4 นิ้ว แล้วก็เห็นหลายๆค่ายเนี่ยออกจอใหญ่มา อุ้มเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่รอคอย iPhone ให้มันขยายหน้าจอสักทีค่ะ ตั้งใจว่าอุ้มไม่ได้ใช้ iPhone มานานมากนะคะ ก็คือไปใช้ HTC One M8 มานานเลยล่ะ ตอนนี้พอมาลองใช้ iPhone 6 จะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวมาลองเล่นกันค่ะ iPhone 6 เนี่ยก็ ด้วยระบบปฏิบัติการของมันก็คือ iOS ใช่ไหมคะ โดยที่มีการอัปเดตขึ้นมาเป็น iOS 8 เรียบร้อย ใน iOS 8 ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่ดีขึ้นปรับเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ ทำให้เราใช้งานได้เยอะได้ดีขึ้น อย่างเช่นอันนี้นะคะนี่อุ้มเป็นอันนี้นี่มากับ iOS 8 แน่นอนอยู่แล้วนะคะสำหรับ iPhone 6 ตัวอย่างง่าย ๆ ค่ะ ในเรื่องของ notification iOS 8 นะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนที่ สามารถเพิ่ม widget เข้าไปใน notification center ได้ค่ะอย่างตัวนี้นะคะก็ ลงแอปต่างๆ อย่างเช่น Yahoo Weather นะคะ หรือว่าจะเป็นแอป Widget แอป Launcher ค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มมาด้านบนตรงนี้นะคะ แต่สิ่งที่คนจะกลัวเลยคือเมื่อหน้าจอใหญ่ขึ้น Steve Jobs เคยบอกว่ามือถือเนี่ยไม่ควรจะใหญ่ไปกว่า 4 นิ้วใช่ไหมคะ เขาก็ได้ออกแบบการแก้ปัญหาโดยการให้กด แตะนี่นะคะสองทีแบบนี้เพื่อให้ ทุกอย่างเนี่ยมันถูกเลื่อนลงมา นี่นะคะ แตะแตะสองทีก็จะถูกเลื่อนลงมา ทำให้เราสามารถที่จะ ขยับไปด้านบนได้ อันนี้นะคะ หน้าจอ 4.7 นิ้วตัวนี้ค่ะ มืออุ้มถึงนี้ค่ะปึ๊บ curve อยู่ตรงนี้นะคะ อุ้มเป็นคนมือเล็กนะคะ มือประมาณนี้ นี่ค่ะ curve ได้ถึงแค่นี้นะคะ ไปข้างบนไม่ไหวแล้ว ก็แตะสองทีอย่างนี้ค่ะ เพื่อให้มันเลื่อนลงมา มันจะช่วยได้อะไรคะ มันจะช่วยในเว็บอย่างนี้ค่ะ สมมติอุ้มเข้าไปที่iaumreview นะคะ เราจะแตะไปหน้าต่อไปไม่ถึงแล้วนี่นะคะ เอื้อมสุดนะคะ ไม่ถึงแล้วค่ะ ก็แตะสองทีอย่างนี้ เพื่อให้ มันแตะด้านบนถึงก็สะดวกขึ้นนะคะ ก็ต้องลองดูกันยาวๆว่า มันจะมีประโยชน์จริง ๆ หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของ iPhone 6 ค่ะที่พัฒนามา มีหลายคนถามมานะคะ ว่าการใช้งานมือเดียวเป็นไงบ้างเนี่ยอุ้มมาลองเข้าแอปพลิเคชันต่างๆที่ มีอยู่ใน iPhone 6 ตัวนี้นะคะ ให้ดูแบบมือเดียวกันดีกว่า แล้วก็เล่นเว็บอะไรอย่างนี้ให้ดูว่ามือเดียวเนี่ยสามารถทำอะไรได้ถึงไหนนะคะ เรามาเริ่มที่ Message ค่ะ นี่ค่ะ Message ปึ๊บ เปิดมาปุ๊บค่ะ ตอนนี้ Message ก็สามารถที่จะ อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าสามารถดูเวลาในการส่งได้แล้ว โดยทำการเลื่อนนะคะ เลื่อนเลื่อนดูเวลาข้างๆอย่างนี้ค่ะ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไปมากนะคะ มาดูอันที่2กันเลยค่ะ Calendar ค่ะ Calendar ก็หน้าตาเหมือนเดิมค่ะ สามารถที่จะดูเป็นวันเป็นเดือน เป็นปีได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนที่3ค่ะ Photo Photo นี่เป็นส่วนที่เปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะหารูปไม่เจอ มันจะถูกบันทึกเป็นทั้งในอัลบั้ม มีการแชร์อย่างนี้อุ้มปิด iCloud แชร์ก็จะไม่เห็นมีแชร์อยู่นะคะ แล้วก็จะมี เป็น part ของอัลบั้มเก็บแยกเลยค่ะ เป็น Time Lapse เป็น Burst Slow Mo วิดีโอหรือว่าเป็น part ที่ delete แล้วก็ไม่ออกนะคะ คือ delete ก็จะมาเก็บอยู่ในโฟลเดอร์นี้ค่ะ ถ้าจะ delete อีกครั้งคือต้องทำการกด select นะคะ แล้วก็เลือกรูปที่อยากจะลบ แล้วก็กด delete ไปค่ะ อีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โน้ตเนี่ยข้อดีของมันที่เพิ่มมาคือ สามารถเพิ่มรูปได้แล้ว นี่ insert ไปเลยรูปนะคะ นี่เพิ่มรูปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ค่ะ พิมพ์นะคะ มาพูดถึงเรื่องการพิมพ์ทั้งหน่อยดีกว่า การพิมพ์ขออนุญาตใช้สองมือนะคะ การพิมพ์เนี่ย ตอนนี้สามารถที่จะเห็นนะคะว่าใน iPhone 6 เนี่ย คีย์บอร์ดใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยใหญ่ขึ้น แล้วก็มี dictation นะคะ คือมีคำทายคำมาให้ตลอดเลยว่า เรากำลังจะพิมพ์คำนี้หรือเปล่า นี่สมมติลุงพิมพ์ว่าอยาก ไป เที่ยว นี่นะคะ เลือกทะเล แล้ว มันก็จะขึ้นมาให้เลยแบบนี้นะคะ ก็สะดวกดีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมี โหมดพูดแล้วพิมพ์ที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถที่จะกดตรงที่เป็นคำพูดเป็นรูปไมค์ตัวนี้นะคะ แล้วก็พูดได้ค่ะ อยากไปเที่ยวทะเลแล้ว นี่ค่ะ ก็ความแม่นพอสมควรนะคะ ก็สามารถที่จะ พูดยาวๆไปต่อๆกันได้เลย อย่างเช่นนี้นะคะ เปลี่ยนภาษานะคะให้เป็นภาษาไทยก่อนแล้วก็กดค่ะ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ มันอยู่กับเธอหมดแล้วตอนนี้ เว้นวรรค อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลา บรรทัดต่อไป สิงโตนำโชค เว้นวรรค อากูแกมมี่ เว้นวรรคไออุ้มรีวิว ค่ะ ก็ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นคำธรรมดานะคะ ที่ไม่ปนกับชื่อหรืออะไรเงี้ย ก็จะสามารถทำได้ดีถูกต้องนะคะ พอมาเป็นชื่อปุ๊บ หรือว่าคำที่เป็นเฉพาะปุ๊บ มันก็จะเริ่มมั่วนะคะ <laughs> แต่ก็ถือว่าประทับใจนะคะ ใช้ได้เลย